โลสบายดีทุกท่านทุกท่านผู้ชม
ผู้ชายจังมาหลังเขาเบิ่งลาว่าว่าอีกมันมีของดีเนาะ
อืม
แต่มันใส่เสื้อ
โว้ย เขาก็กล้าแสดงออกเนาะ
แต่มันใส่เสื้อธรรมดามันก็ยังไง
อืม
มันมีของดี
ของดีจังได้โชว์สบายดีทุกคน เขาก็สิมาเสียบมันโอ้ย เสียบพี่น้องเสียบเป็นได้ปะ บ่เห็นก็มืดแท้ คำเนาะเดี๋ยวเขาบ่เห็นสับ ปั๊บปึ๊บปั๊บเส
มันเหลื่อม
แม่นบ่
มันตอบแสงแดดถูกแสงแดดทั้งผม
เอาเลยมาเสียบไปซะก่อนพี่น้องเอ้ย เสียบจังไรก่อนจะสิเอาภาพ
มันสิแดดแล้วนะ
เจ้ากล้อง เจ้ากล้องหลัง
มันจะแดดแล้วนะ
ตอนนี้กล้องหน้าเด้อพี่น้อง
เอาสิฮดสวนกลางเว้นบ่
เสียบพี่น้องเสียบ
ถ่ายเอาเฮาหิวน้ำฮดพัก
ปลูกหญ้าเด้อพี่น้องเด้อท่านผู้ชมเลย ปลูกหญ้าให้สัตว์เลี้ยง
คือบ่ปุ๊บไอ้บางเพิ่นมาเช้านี้มันเหี่ยวบ่แล้ว
อืม เรียกร้ายเนาะท่านผู้ชมจะสิไปใช้ไปยา ให้เรามา ได้ไปใช้แล้วก็เทือสิมา
เสียงเลยยายแล้ว
เนี่ยพญาทอดละที เอาไป
เสียงเลยยายแล้วอะ
ยังเลย ให้เราเลยสำนี
แล้วมันไปที่ใดแล้ว
อืม เมื่อหลายคนเขาแห่ง
พาน้ำเวียกน้ำงานแล้วเอ้ามา
เขาเลอะเลือดเลย เออ งานเนาะเห็นก็ได้งานตัวเองเขาในงานบริษัทงานบริษัทก็ตามเวลาแหละ งานตัวเองเห็นได้ก็ได้นะท่านผู้ชม
มาตัวเองแหล่งเผา
เออ มีธุระมีเวียกก็คุยแน่แหละเนาะเห็นได้ใช่
แดด
หาลูกหาเต้าที่สันแล้วคนมีลูกเฮ้ย
ใส่เสือก่อน
ปันลูกกันพอแห้งเลยท่านผู้ชมเอ้ยเอาออกคลิปแล้ว ปันลูกกันยังปันเลยเนาะ ลูกข่อยลูกเจ้าเหรอ
เออไอ้ดอนตัดกล้วยตัวไหนเด้อ เอาสิเอาต้นมันเห็ดกระทง
อืม
ลอยกระทงก็มาเลย
ลอยกระทงน้อยได้เนาะคันนั้นเห็นอันนี้นะ
อืม
อันคันนั้นออกพรรษาลอยกระทงน้อยลอยลอยกระทงใหญ่เนี่ย
ฮะ
เป็นที่สองเพ่ง
พระเจ้าก็พากันลอยได้อยู่สวรรค์มาเลย
เออ ลอยกระทงน้อยมาแรงท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าออกพรรษาทางนี้
ยังยังอยู่
ย่างอะไรนี่อันนั้นนี่ถุงจะปงไว้ในใส่
เห็ดกระทง
ในห้องสีนี่เนี่ย
คือว่าเจ้าลงมาเจ้าเจ้าบ่ลงมาประทง
ลงมามันมาต่อมาตู้กับกับมาขึ้นมาเอาอีกลงมาเอาอีก หรือไว้ในใส่นะฮะเบิ่ง
เออในทงหน่อยๆปรุงในบอล
เออในขางปงเอี่ยมนะ
วงกบเนาะ
เออในวงกบ ตอนนี้น้องดาวกำลังเสียบท่านผู้ชมสบายดี ช่างส่งบ่าวรอน channel สบายดี
สบายดี
เออช่องคนดังขึ้นกันได้นี่ก็ได้
ฝากส่องหนูเลยเด้อจ้า
อ่าฝากช่องน้องดาวด้วยนะจ๊ะ
น้องดาวแม่เลี้ยงเดี่ยว
เอฟ ซี ทั้งช่องบ่าวรอน channel กับฝากช่องน้องดาวด้วยเด้อน้องดาวเลี้ยงเดี่ยว channel ช่องเพิ่นกา กำลังเก็บหลักกิโลกำลังเก็บเหรียญพี่น้องเอ้ยฝากฝาก เป็นกำลังใจให้น้องแน่เนาะพี่น้องเนาะให้เป็นกำลังใจสองพี่น้องหน่อยเด้อ สองพี่น้อง สายเดี่ยวเหมือนกัน อืมสองพี่น้องเลี้ยงเดี่ยว เลี้ยงคุณแม่ด้วยอืม
แต่ตัวอ่อนนี่
อืมคุณแม่ก็ นั่งนอนนอนอยู่ข้างบน ที่บ้าน คุณแม่ก็เดินไม่ได้เดินไม่ได้อย่างบ่เป็น อืม ชีวิตคนเฮานะพี่น้องเนาะมันบ่คือกันกับละครนะละครว่าเขาแสดงเอา ชีวิตจริงไม่ใช่ละครนะท่านผู้ชม ชีวิตก็คือชีวิตจริงๆนี่แหละ ตอนนี้เราก็กำลังขมุกขมุมสองพี่น้อง อ่าเดี๋ยวขออนุญาต เอากล่องน้ำผลกันเด้อท่านผู้ชมเลย อ่าโอเค ไป ตัวนี้มันผักไม่ได้น้องเตยหรอน้องเตยยังจักนะ มันต้องเอาเป็นเป็นช็อตแล้วก็มาต่อเอา โทรศัพท์ของข่อยรุ่นกาแล็กซี่อันน่ะเขาเอ่ยยังวะ กาแล็กซี่ฮีโร่ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้พะเนี่ยลองมองแล้วก็บดซุ่มปุ๊บเลย
สมอลลี่
<coughs> เอาไว้มันเป็นเป็นตรงไปเลยเพราะว่าเขาอาจสิ อาจสิเบิด พืชพันธุ์สำนี้เขามาหามาใหม่เนาะท่านผู้ชมเนาะเอาเสียบ
เขาให้ละตัดเบิดดิ
นี่จะบอกไม่ใช่ เอออยู่บ้านนะ
ทั้งนี้ดิ เออ
ไปเอาอีกก็ได้เป็นเล่มเอาอีก
ทั้งหน้าบ้านเด้เออทั้งขางทั้งกองก็หมกแข้ง
เออทั้งนั้นนะ
อืม
อืมเดี๋ยวจะไปเอาใหม่มื่ออ่ะ ตาเริ่มแดดร้อนแล้วท่านผู้ชมเลยใกล้เวลาเที่ยง เฮ็ดงานเล่นกับเวลาได้ อืม ไผดีจะมาเห็นใจเนาะพี่น้องเนาะมาขี่ใส่กระตาให้พายในด้า เขาบอกว่านั่นนะคำโบราณพี่น้อง <coughs> บอกตามเพิ่นไปฉันละถือบ่ถือผิดหรือผิดขออภัยเด้อท่านผู้ชม บอกคอยหูจักปานใดดอกเว้าไป เสียบไปพี่น้องเสียบไป ใช่เลยเห็นมุมน้ำอยู่ท่านผู้ชมต่อกันมาเป็นแถวกันมา โอ้ บรรยากาศบ้านสวน ริมที่ฝั่งริมโขง บรรยากาศยามสวยๆก็ประมาณนี้ ต้องถ่ายนี่มาแรงเนาะตอนแดดร่มลมตกเนาะ ถ่ายมาจะมาปลูกนี่มาแรงมันจะได้บรรยากาศคุณว่า
ปลูกเข้ามาเลยดิหมูมันขำพูด
อืม
เกือบบ่ทันตะเวน
เออ หัวมือน่ะก็คลายเวียกเนาะสีเขาก็จนค่ำ เริ่มไปสีเขาไปส่งอีก ไปซื้อมาซื้อไปรับน้องเตยอีก มันของง่าย
ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวด้วยค่ะ
น้องเดชเลยนี่ซื้อมาเฮ้ยนี่ มาซื้อนี่ โอเคเดี๋ยวมาอัน ปิดประลองครับ
เขายังชีนี้มาถั่ว
ใครวะดังเข่งเข่งเนี่ย
ที่เพลงแบบปลูกถั่วยาวบ่
ทางเทิงก็มีอัน เพื่อนบ้านเพื่อนก็มาเฮ็ดสวนด้วยกันท่านผู้ชมสวนติดกันขันกันระหว่างอัน ต้นผักกุ่มนี่พี่น้อง ก็มีพี่น้องเพื่อนก็มาทางสวนคือการปลูกถั่วปลูกแตง ปลูกมันกอกมันแก้วมันต้นสาลีไปซะเลยพี่น้องเอ้ย บ้านไร่บ้านนา เฮ็ดจังไดแหละพอได้อยู่ได้กิน พอบ่ได้ซื้อเขา ถ้าไปซื้อเขาก็หัวแพงนะพี่น้องมักถั่วกำหนึ่งสิบบาท
พอเพียงไงคะ
อืม เศรษฐกิจพอเพียง เฮาอยู่แบบซนๆแบบ แบบบ้านๆพี่น้องเอ้ย บ่ต้องคิดหยังหลายคิดหลายมันปวดหัวเนาะท่านผู้ชม อืมเว้าว่าใส่ตัวเองสิว่าในคลิป คิดหลายปวดหัวพี่น้องเอ้ยนั่นพอปงกระปุงบอกใส่ตัวเองนั่น
ล่าสุดบอกตัวเองแล้ว
ล่าสุดคือบอกเจ้าของนะพี่น้องให้เข้าใจเด้อ ตอนนี้น้องดาวกำลังขมุกขมุมกับการเสียบ ใส่เต็มสุดเลยบางอย่างเนี่ยบ่ได้ใส่เต็มสุด
มันแดด
บอกแล้วว่าให้ใส่คือเขาใส่นะมาปลูกเนี่ย
เป็นอะไร
เอ้าคือเช้ายังว่าอย่างอ่าฮะ
ดำเบิดเลยเนาะ
คลิป เดี๋ยวคลิปหนูจะปังนะถ้าหนูทำแบบนั้นได้
ต้องใส่ขาสั้นเหรอ
เออใส่ขาสั้นทำงาน
บ่ได้จ้ามันสีดำ
เออใส่กางเกงขาสั้นเสื้อก็เสื้อขาสั้นเอวลอย
เสื้อกับเสื้อโซ
เออหมวกก็ไม่ต้องใส่เพราะมันมองไม่เห็นหน้า เอฟ ซี ว่านะ เออโอเค
ใครสิมาสู้กับแดดได้
เอา โอเคพี่น้องตอนนี้เราก็กำลังเสียบนะพี่น้องเสียบหยังว่าสั่นเสียบหญ้า อืมสิฮอดรอบสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมเลย เพราะว่ามันอากาศเริ่ม ร้อนเอาแล้วใกล้เที่ยงแล้วพี่น้อง ประมาณนี้เนาะเสียบ หญ้ากับน้องดาววันนี้พี่น้องเลย อันเป็นว่าภารกิจมื้อนี้เนาะสองไอ้น้องก็ปลูกหญ้าท่านผู้ชม ปลูกหญ้าเสียบเนาะ หญ้าอ้อยท่านผู้ชมนี่นะลำบักใหญ่หนึ่ง หรือหญ้าอย่างนี้แหละมันคือเฮากับบ่ฮู้ ปลูกไว้ให้งัวพี่น้องปลูกไว้ให้งัว เออพอได้แก้ไขพอได้เกี่ยวให้เขากินผัดยามมัน ป่งพอดีหมองมันเป็น ลานเนาะในท่าสวนนี่แหละมันน้ำขึ้นท่วม มันพัดเอาตะกอนพวก เอ่อดินทรายดินนี้มาอ้นมันก็เห็ดให้มันเป็นลาน เป็นซาน ปลูก เหมาะสำหรับการปลูกอย่างไรปลูกหญ้าแน่ปลูกหมักทั่วแน่ เออปลูกหว่านผักกาด พอได้แก้ไขพี่น้องเอ้ยในครอบครัว บางสิ่งบางอย่างที่เขาปลูกได้เขาก็ปลูกท่านผู้ชมเนาะ อ่ะโอเคทุกคนได้เด่นมาหอดนี่ก็ ใกล้สิแล้วแหละ โอ้ โอเคก็เด้อท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตลงคลิปจบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยว กันใหม่คลิปหน้ามาถึงจ้าขอบอกขอบใจสำหรับผู้เข้ามารับชม วิวสุดท้ายพี่น้องบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้า